เกลือจืด คือสารปรับสภาพดิน ที่ช่วยลดต้นทุนการผลิต คืนชีวิตให้แผ่นดิน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมนาทอนนะคะ เราก็มาส่งเกลือจืดให้นาทอนนี้รู้สึกว่ารอบที่สองที่สามแล้วรอบนี้นะคะ ก็จะถามนาทอนว่านาทอนใช้เราเป็นยังไงบ้างอะคะนาทอน ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช้แล้ว มัน เริ่มมีผลผลิตขึ้นบ้าง
ค่ะ
เมื่อก่อนมันลูกมันรีบหมด
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีลูกลูกเริ่ม เต็มแล้ว
อ๋อลูกมันเริ่มออกใช่ไหมคะ
เริ่มออกเริ่มสมบูรณ์ไม่รีบไม่อะไรแล้ว
ค่ะปาล์มอายุกี่ปีคะนาทอนคะ
ตาม8-9 ปีแล้ว
8-9 ปีนาทอนใส่ต้นหนึ่งกี่โลคะตอนนั้น
ใส่ต้นละ2 ลูก
ต้นละ2 กิโลนะคะสวนนี้ก็คือ ลูกมันไม่ใหญ่
ลูกมันรีบ
ค่ะ
มันไม่สมบูรณ์เลยมันพอออกลูกออกลายมามันก็รีบไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีลูกไม่เต็ม
ค่ะ ค่ะ
เน่าหมด
เน่าหมด แล้ว นะ
พอมาใส่เกลือจืดไป รอบแรกก็เริ่มมีลูกให้เห็นบ้างเริ่มมีลูกเริ่มจะมีลูกดำๆขึ้นเริ่มจะได้กินแล้ว
ค่ะ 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 <laughs>
ก็เลยต้องใส่อีกรอบ
ค่ะ
2รอบ3ต่อไป
รู้ว่ามันเริ่มได้ผลจากกระจืดเนาะแล้วก็สั่งรอบสองรอบสามมาใส่